บการณ์นี้เช่นกันค่ะ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องจิตอาสาและพี่น้องผู้นักศึกษาสถาบันวิชชารามทุกท่านค่ะ ขออนุญาตส่งทุกข์หายฉับพลันที่จำได้ฝังใจเลยนะคะ เรื่องราวก็ผ่านมา สิบสอง ปีแล้วล่ะค่ะ ข้อมูลนี้นานแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องที่จำได้ประทับใจมากเลยค่ะ เหตุการณ์ก็คือว่าในวันนั้นช่วงที่เราทำงานอยู่นะคะ ทำงานเป็นพยาบาลนะคะ หัวหน้างานควบคุมโรคโรงพยาบาลประจำจังหวัดค่ะ แล้วก็มีอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนก็อยู่ที่โรงพยาบาลด้วยกันนะคะ แล้วก็มีงานที่เราทำโครงการของค่ายสุขภาพพึ่งตนนี่แหละค่ะ ที่ทำให้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่านก็สนับสนุนเวลามีผู้ที่มาดูงานหรือว่ามีโอกาสที่จะได้เล่าให้พี่น้องให้ผู้บริหารที่ระดับนโยบายที่ท่านลงมาในพื้นที่นะอาจารย์อาจารย์ผู้อำนวยการนะคะ ท่านก็จะให้ไปเล่าให้ฟังนะคะ ในวันนั้นค่ะมีผู้บริหารระดับกระทรวงมานะคะ แล้วก็บอกว่าให้นิตยาพรมาเล่าเรื่องของแพทย์วิถีธรรมที่เราทำเนี่ยให้ท่านได้รับฟัง เราก็มีความยินดีนะคะ ที่จะไปบอกเล่าเรื่องราวของแพทย์วิถีธรรมให้ผู้ใหญ่ในกระทรวงได้ฟัง ด้วยความที่คิดว่าในนั้นน่ะคือเรารู้เรื่องของแพทย์วิถีธรรมมากที่สุดแล้วแหละค่ะ พอเราไปนั่งในห้องประชุมนะคะ ท่านผู้ใหญ่ของเราท่านก็ไม่ได้มีเวลามากนะคะ เวลานำเสนอข้อมูลอื่นๆก็เสนอไปพอถึงช่วงที่เราจะได้เสนอเรื่องราวของแพทย์วิถีธรรมเนี่ยเหลือเวลาอีกไม่เยอะนะคะ ท่านที่นำพาผู้ใหญ่ในกระทรวงผู้บริหารในกระทรวงมานี่ท่านมาจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะ พามาแล้วทีนี้ท่านก็เป็นคนเล่าเอง ท่านเล่าเริ่มต้นท่านก็บอกว่าเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยท่านเข้าไปในศูนย์นะคะ แล้วก็เล่าไปแต่ว่ามันไม่ใช่ข้อมูลปัจจุบันแล้วมันก็เป็นข้อมูลที่ท่านคาดการณ์ของท่านไปด้วยนะคะ ระหว่างที่เราฟังนะเรามีความรู้สึกว่ามีความใจร้อนว่าเวลามันจะหมดแล้ว แล้วเมื่อไหร่เราจะได้พูดนะคะ แล้วท่านก็พูดไม่ไม่ถูกข้อมูลก็ไม่ถูก ทีนี้มันมีมันมีใจที่รู้สึกว่าเราอยากจะอยากจะพูดแล้วตอนนั้นเราอยากจะพูดแล้วเพราะเราไปกังวลเรื่องเวลาที่มันมีน้อย แล้วระหว่างนั้นเราก็มองไปท่านผู้อำนวยการก็มองหน้าเรา เราก็ยังไปเห็นว่าท่าน เชียร์ว่าให้เราให้เราพูดนะคะ เชียร์ว่าให้เราพูด แต่ว่าจังหวะก็ไม่ให้ ระหว่างที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะพูด และก็เรามีความกังวลใจว่าเวลามันจะหมดเนี่ยค่ะ ระหว่างนั้นน่ะเรานึกถึง คำว่าจับกิเลสได้ของอาจารย์ที่อาจารย์หมอเขียวสอนมานะคะ เราก็เลยรู้สึกว่า อ๋อ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังมีกิเลส มีความใจร้อน แล้วก็มีความอยากได้อยากพูดนะคะ พอ พอเรารู้สึกแบบนั้นนะคะ มันทำให้เรายิ้มออกมาได้เลยค่ะ ตอนนั้นจำได้เลยว่าตัวเองจากความรู้สึกที่จะไปเพ่งโทษถือสาท่านนั้นน่ะนะคะ กลายเป็นว่ายิ้มดีใจค่ะ มีความปิติ ยินดีที่เราได้เห็นกิเลส โอ้ยเมื่อก่อนเรายังไม่รู้เลยนะว่าจับกิเลสมันเป็นอย่างนี้เหรอ แล้วเจอกิเลสเป็นอย่างนี้เหรอ แล้วเราก็จะไม่ให้กิเลสหลอกเราให้ทุกข์ใจหรอกนะ สถานการณ์เปลี่ยนเลยค่ะ จากที่เรารู้สึกว่าเรากำลังจะกำลังแบบมีความขุ่นใจเกิดขึ้นเนี่ย กลายเป็นว่าเราเบิกบาน เบิกบานนี่คือเบิกบานจากประเด็นที่ว่าจับกิเลสได้นะคะ จนตอนนี้ยังจำไม่ได้เลยนะคะ ว่าได้พูดอะไรหรือเปล่านะคะ เพราะว่ารู้สึกยินดีแล้วจากการที่เราได้เห็นกิเลส แล้วก็ได้รู้จักกิเลส ว่าเออถ้ามันเกิดอาการแบบนี้แหละ คืออาการของกิเลสที่เราจะต้องเอ่อจับเขาแล้วก็เอามาล้างพิจารณาล้างทุกข์ใจตรงนั้นนะคะ วันนั้นก็เลยเป็นวันที่ถือว่าเราเอ่อเกือบจะเพลี่ยงพล้ำจากกิเลส แต่เราก็ชนะได้นะคะ แล้วก็มีความยินดีจำได้ว่านั่นแหละสถานการณ์ของทุกข์หายฉับพลันที่เหมือนทุกข์เริ่มจะก่อตัว แล้วก็ก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆนี่ค่ะ จากที่เรามีปัญญารู้ว่ามันคือกิเลสแล้วเราไปล้างกิเลสได้ ทำให้ในตอนนั้นก็จะจำเหตุการณ์นั้นมาในการใช้ ในเรื่องของการล้างกิเลสของเราต่อเนื่องมาได้เรื่อยๆนะคะ แต่เหตุการณ์นั้นยังชัดอยู่ในความทรงจำอยู่ค่ะ ค่ะ ก็เป็นการบ้าน เรื่องราวของทุกข์หายฉับพลันที่มาส่งเป็นการบ้านในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณครูนิดหน่อยมากเลยนะคะ ก็ได้นำ ประสบการณ์นะคะ จากประสบการณ์ของแต่ละท่านนะคะ ในการทำอะไรได้ครั้งแรกเนี่ยค่ะ ความละเอียดลุ่มลึกในการเล่าอ่ะ มันจะมีเยอะค่ะ แล้วมันจะเป็นประโยชน์มากนะคะ กับผู้ที่กำลังเริ่มดำเนินตามเนี่ยค่ะ ก็จะพอจะเริ่มสังเกตออกนะคะ ว่าอ๋อเขาทำกันแบบนี้เอง เขามีลีลากันแบบนี้เอง นี่แหละค่ะ ประโยชน์ที่ได้จากการรับฟังรายการส่งการบ้านค่ะ ตอนนี้ก็มารุ่นพี่อีกหนึ่งท่านนะคะ ขอเชิญค่ะ ที่สร้างแก่นศิลป์ค่ะ